มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษศรีวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพันเอกระลึกคนใหญ่ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า พันเอกภูเบศวร์ ธรรมบุตร เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ฝ่ายเสนาธิการร่วมพิธี สำหรับการมอบทุนการศึกษามูลนิธิเปรม ติณสูลานนท์ ได้ให้การสนับสนุนทุนการศึกษากับบุตรของกำลังพลที่ทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งในส่วนของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มีบุตรของกำลังพลข้าราชการบำนาญที่ได้รับทุนจำนวน ห้า ทุนคือ หนึ่ง เด็กชายเจษฎาภรณ์ รินทะ ระดับมัธยมศึกษาปีที่สอง สอง นางสาวจิรัชยาราชชมพู ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม สาม นายวันชนะราชชมพู ระดับมัธยมศึกษาปีที่หก สี่ นางสาวเจนจราพร รินทะ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หก และ ห้า นายอภิสิทธิ์ราชชมพู ระดับอาชีวศึกษา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้นำทุนการศึกษาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษา และขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีความจงรักภักดี เทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความกตัญญู และตอบแทนบุญคุณแผ่นดินด้วยการทำความดี ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรัชยาราชชมพูค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนวาริชวิทยาค่ะ วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้รับทุนการศึกษานี้ค่ะ แล้วก็จะนำเงินทุนการศึกษานี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ